Thank you
ออกเสียง ที เอช Thank you message สำเนียงก็ไม่ค่อยถูกก็ไม่อยากจะไปสอนเขามากมายหรอกแต่เราต้องออกเสียง ที เอช ให้ถูก
เออ yes
รณรงค์ให้แบบ ว่าเป็นการ
thank you
practice
เออฉัน
English skill
เออ yes
ของตัวเองเพื่อที่จะ up level
อืมอ๋อ อืม
อังกฤษของตัวเองให้มันเก่งขึ้น
<laughs>
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหนึ่งผ่านวันนะครับไหนๆเราก็จะไม่ได้ดู stage ของน้องๆแล้วเพราะว่าน้องไม่ได้ไป on stage ที่ไหนเลยในการโปรโมทใครไม่มีแผน
ไม่ใช่เขาเรียกว่าเดบิวต์แบบ introvert
หนักกว่ากุย
ไม่เป็นไรแต่มันก็ก็มีแย่
เขาก็ยังทำ dance performance ออกมาให้เราได้เห็น
เออ
คือมันเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้ว
เอ้ยแต่ค่ายเขาก็ปกป้องไงเดี๋ยวแบบค่ะถามนั่นถามนี่เยอะ
อ่า ใช่ใช่อาจจะหลีกเลี่ยงคำถามจากพี่ๆสื่อในคำถามในประเด็นที่อาจจะถามถึงประเด็นผู้ใหญ่ในค่ายแบบประธานค่าย
การตอบคำถามเออ เออ
หรืออาจจะถามที่แบบเจาะจงถึง member อย่างเงี้ยมันจะทำให้น้องเลิ่กลั่กได้
member อย่างเงี้ย เออเนาะเลย
บางคนไม่เคยอยู่ต่อหน้าสื่อมาก่อนแล้วสื่อเกาหลีอ่ะมันแรงไง
อืม แรงเออ
เขาก็เลยแบบว่าอ่ะงั้นก็ไม่ต้องไปออกละกันเดี๋ยวทางค่ายจะประกาศว่าอยากที่จะสื่อให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพของน้อง
อืม
ก็เลยยังไม่ได้ไปออกข่าวที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ซึ่งก็เราก็เห็นได้หลายเหตุผลแล้วก็เข้าใจในมุมนั้นสถานการณ์ภายในของบริษัทอ่ะมันก็ไม่ได้ราบรื่นอ่ะตอนเนี้ย
มันมรสุมอะตอนนี้
มันมันไฟลุกอยู่อ่ะ
มันเยอะอะ
ใช่แล้วถ้าเกิดน้องออกไปแล้วต้องตอบคำถามสื่อมันก็เป็นอะไรที่จะเป็นงานหนักสำหรับน้องแล้วน้องอาจจะบางคนตั้งตัวไม่ไหว
เออ อาจจะยังไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยเออ
บางคนเขาเครียดมัน panic ขึ้นมาได้เลยนะ
อืม
ใครจะไปรู้เนาะนั่นก็เป็นหนึ่งในเหตุผลของค่ายที่เราไม่ได้เห็นผลงานน้องใน stage อื่นๆแต่คิดว่าก็คงไม่นานหรอกไหนๆก็ประกาศเดบิวต์ออกมาชัดเจนขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ได้เห็นอยู่แล้วแหละเนาะเดี๋ยวมันก็มาแล้วก็เดี๋ยวก็มีนอกจากปล่อย
อืม
making film ไปแล้วนะครับเขาก็มี thank you message มาให้พวกเราด้วยก็เป็นคำขอบคุณจากน้องๆอีกคลิปหนึ่งนะครับจะเป็น dance performance เขาใช้คำว่า
Dance performance
debut special นี่เข้าใจได้เลยนะ
เป็น stage ได้เลยนะ
มันก็ stage ด้วยแต่ที่เขาวงเล็บ debut special ฉันมองว่าจริงๆแล้วมันจะไม่ใช่เพลงนี้ที่เป็นเพลงเดบิวต์เพลงเดบิวต์จริงๆจะเป็นเจ็ดคนอันนี้เป็น
อืม
debut special มันก็เลยไม่ได้แบบมีการประกาศออกหน้าสื่ออย่างชัดเจนมากมายอีกมุมหนึ่งนะอีกมุมหนึ่งฉันก็มองว่าค่ายไม่ได้ต้องการที่จะโปรโมทน้องๆในมุมให้คนรู้จักว่าวงนี้คือวงหกคน
อืม
ต้องการที่จะให้มันเกิดภาพจำต้องการที่จะให้ทุกคนจดจำน้องในฐานะ BABYMONSTER แบบ เจ็ด คนมากกว่า ก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้น้องยังไม่ได้ไปออกผลงานหรือไปโปรโมทเดินสายโปรโมทกับที่ไหนสื่อไหนหรือว่า stage ไหน อันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในเหตุผลด้วย
เออหรือไม่ก็อาจจะ debut Batter Up นี้มาก่อนแล้วก็นิ่งไปพักหนึ่งแล้วรอกลับมาอีกทีตอนเจ็ดคนก็เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้แต่ฉัน
แบบปล่อยมาเพลงหนึ่งก่อนแล้วก็นิ่งไปแป๊บหนึ่ง
แต่ฉันว่าจะไม่ปล่อยให้นิ่งหรอกด้วยความที่สถานการณ์ภายในมันไม่ดีอะอย่างน้อยมันก็ต้องมีคอนเทนต์มาเสิร์ฟอยู่เรื่อยๆฉันว่าตอนนี้ข้างในก็วุ่นวายอยู่อะคงประชุมก็ต้องคิดเราเข้าใจนะว่าแบบคนเรียกร้องให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้ให้ออกมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้แต่ฉันว่าในการขยับตัวหนึ่งครั้งเนี่ยมันไม่ได้มีผลแค่ต่อภาพลักษณ์ของวงขยับตัวครั้งหนึ่งก็มีผลต่อหุ้นบริษัทด้วยมีผลต่อสภาพจิตใจพนักงานด้วยเราด่าๆเขาเนี่ยทีมงานเขาสภาพบาง
เราต้องคิดเยอะๆอ่ะ ทีมงานด้วย member อีก
เออบางคนเขามาอ่าน feedback เงี้ยบางทีมันกระทบจิตใจต่อทีมงานเขาด้วยนะเราก็สนุกปากอะเนาะบางทีแต่แบบเฮ้ยเราไปคอมเมนต์ว่าเฮ้ยทำไมทำออกมาแย่อย่างนั้นอย่างนี้บางทีทีมงานเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้วเขาตั้งใจมากแล้วมาเห็นคอมเมนต์แบบเนี้ยเชี่ยแทนที่จะมีกำลังใจไปส่งให้กับน้องๆให้น้องๆมีพลังใจในการไปผลิตผลงานดีๆต่อกลายเป็นแบบต่างคนต่างส่งพลังลบให้กันน้องก็ไม่มีกำลังใจทีมงานก็ไม่มีกำลังใจจบเลยนะสำคัญที่สุดเราต้องให้กำลังใจคนเบื้องหลังด้วยนะครับคนเบื้องหน้าสำเร็จมาได้เพราะคนเบื้องหลังนะครับอันเนี้ยสิ่งสำคัญเนาะ
เออ อืม จริงเออ
อันไหนที่มันติเพื่อก่อได้อะเออเราก็เสนอ feedback ไปแต่ถ้าเกิดอันไหนที่มันเอามันเกินเนี้ย
เออ เออสนุกปากเกินแบบ
ลดได้ก็ลดดีกว่า
อืม
เนาะเผื่อบางทีมันข้ามมาไทยมันมาฟ้องเรา
<laughs>
<laughs> เราก็จะไม่สนุกมันก็จะมาลำบากกระเป๋าตังค์แหละ
เอออะไรชมได้ก็ชม
เอออะไรชมได้ก็ชมนะครับ
อย่างเช่นฉันชมฉันสิเดี๋ยว <laughs> ชมเร็วๆ
<laughs>
안녕하세요, 베이비몬스터입니다.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 
저희가
โอ้
อ่าก็เป็น
ด้วยชุดนี้เราไม่ยังไม่เห็น
stage ใหม่นี่ไงที่พวกเขาจะมาทำ dance performance ให้กับพวกเราดู
เออ debut special นะ
เออ
อู้
สวยสวยสวย
ดูสิอู้ดูหน้าน้องแพรมองกล้องนะส
ทุกคน อ้ายคุณดูขาคุณดูแพ้ผู้หญิงใส่หมวกนี่มันสวยขึ้นจริงๆนะเท่าที่ฉัน
ิ เท่ เออเดี๋ยวฉันไปซื้อหมวกมาใส่ดีกว่า
อย่าดีกว่าแต่ถ้าในมุมจิตวิทยาที่ฉันพอจะนึกได้มันอาจจะเป็นด้วยความที่แบบว่าคนนี้ใส่หมวกทำให้รู้สึกว่าน่าค้นหามากขึ้น
<laughs> มันดูเป็นเออ เออก็เป็นสไตล์ด้วยอะไรเงี้ยสวยไหมล่ะ
อันนี้ อันนี้ก็คิดคิดว่านะ สวย
ไปเอาหมวกมาดิ
อย่ายิ่งหมวกดำกับหมวกขาวเนี่ยฉันแบบโอ้ damage
นี่หมวกสี
เทา
แสดงว่าอยู่ครึ่งครึ่ง
คุณเขาไม่ใส่หมวกเขาก็ damage แรงอยู่แล้วคนนี้
드디어 데뷔를 했습니다.
We made it We made it
드디어 축하해. 아, 정말 감사하고 드디어 내가 이뤘구나 하는 이런 벅찬 감동이 좀 자주 오는 것 같아요.
เก่งมาก
저 는 사실 너무너무 설레서 이제 데뷔 날짜 안 순간부터 이제 휴대폰으로 디데이 날짜
เออ
อ่
를 정하고 정
เออตื่นเต้น
า
하고 매일매일 봤 어 요.
ได้เห็นดีเดย์ของตัวเองก็ตื่นเต้น
늘 바 래왔던 꿈이 이루어져서 너무 매일매일 행복합니다.
ไม่ไม่ให้บุค่ะ
일 단 각자 다양 한 매력을 가지고 있는 우리 멤버들이랑 같이 데뷔를 할 수 있어서
อ๋อ
너무너무 기쁘고 그리고 앞으로
오랫동안 같이 시간을 보낼 거잖아요.
อ่า
맞아요. 맞아요. 앞으로도
เป็นเด็กญี่ปุ่นที่พูดเกาหลีได้เก่งมาก
BABYMONSTER가 됐으면
ชัดมากเลยด้วย
좋 겠어요.
เออไม่บอกว่าเด็ก
คนเกา
우리 모 두 다 여기
ญี่ปุ่นนะ แต่ว่าแบบ
คนเกาหลีท่านหนึ่ง
까지 오느라 고생 많 았고 음.
เออ
앞으로도 파이팅!
화이팅!
เย้
ไว้จริง
좋 아요. 다음.
CHIQUITA! 저는
อ่า
너무 신기하고 행복했어요.
คนนี้เขาก็เกาหลีท่านหนึ่งแล้วเนี่ยพูดเก่งแล้ว
꿈
เออสำเนียงพอได้นะ
언니 들이 더 많이
ฉันว่าเป๊ะแล้วนะ
거든요.
เออ
감사합니다. 다들 너무너무 고생했고 그때 우 리 evaluation 하 면서 약간
คนนี้ก็เกาหลีท่านหนึ่ง
เก่ง
그동안 또 막 힘든 순간도 좀 많았지만
그치.
그래도 Batter Up으로 진짜로 데뷔하니까 너무너무 기쁘고 이렇게 같이 하니까 너무 좋아요.
เอ๊ะ
<laughs> 앞으로도 더 열심히 하고 좋은 모습으로 보여드리겠습니 다.
อ่าเย
เออ้
고생했어.
우리 다들 너무 고생했어요, 진짜. 오랫동안 기다려주신 팬분들 진짜 너무너무 감사드립니다. 저 희
เฮ้ย
เฮ้ย
데뷔 전
คนไทยคนไทยท่านหนึ่ง
คนไทย เฮ้ยแล้วไฟสวยด้วยนะ
เออ
터 정말 많은 응원과 관심 가져주셔서 덕분에 이렇게 성공적으로 데뷔할 수 있었던 것 같아요.
โอ้
makeup น่ารักมากเลยอ่ะ
앞으로도 열 심히 하
สวย
ดูดิ
는 BABYMONSTER가 되겠습니다.
ใส่หมวกแล้วยัง
คนสวย
팬 분들께
ดูแบบ
นะ
서 이렇게
หน้าก็ยังสว่างเหมือนเดิม
기다려 주시고 또 그만큼 좋아해 주셔서 저희 멤버들이 하루하루 정말 행복하게 지내고 있는 것 같은데
เออ
이렇게 고마운 팬분들에게 자기 나라 언어로
ว้า
감사 인사를 한번 해보면 좋을 것 같아서.
아, 일본 티비
อ๋อพูดขอบคุณเป็นภาษาแม่ของบ้านใครบ้านเขาเกาหลีสองญี่ปุ่นสอง
เออ ไทยสอง
ไทยสอง
마지막으로
좋아요.
팬분들께
저쪽부터
日本のファンの皆さん、こんにちは。
อ้า
BABYMONSTER です。
สวัสดีวะ
とこうやって私たちが Batter Up という曲でデビューすることができました。
พูด
この長い間ずっと応援してくださってとってもありがとうございます。
คนเกาหลีแล้วเนี่ย แรปแบบ
これからもたくさんの応援よろしくお願いします。そしてこれから
แล้วเขาแรปภาษาเกาหลีด้วยนะประเด็นอะแรป
もっとさまざまな
ใช่ทั้งสอง
สับๆอะ
姿をお見せできるように努力していくので、
คนเลย
เอาเรื่อง
応援と期待 <laughs> よろしくお願いします。
เออ อ้า
大好きです。
大好きです。
ไอสกิเดต
สวัสดีค่ะพี่ๆแฟนๆชาวไทยทุกคน
เขาพูดภาษาไทยได้
เออเขาเป็นคนไทย
เกาหลีท่านหนึ่งพูดภาษาไทยได้
สวัสดีค่ะพี่ๆแฟนๆชาวไทยทุกคน
เออ
พวกเรา BABYMONSTER ค่ะ
เออ
เอาจริงนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันฟังน้องพูดภาษาไทย
ก็ ในที่สุดพวกเราก็ได้เดบิวต์กันแล้วนะคะ
ตั้งแต่น้องโตมา
ก็อย่าลืมไปฟังเพลงพวกเรากันด้วยแล้วก็อย่าลืมไปเต้นเพลงพวกเรากันด้วยนะคะ
ถ้าไม่ใช่คลิปเด็ก
เดี๋ยวหนูจะไปแอบส่องนะคะ
เออแพ้พูดแพ้
เออ
언니는
เออเชียร์
English.
แพรพูดภาษาอังกฤษ
English. Okay. Um, hello to all of our international fans out there.
เอ้ย
This is Baby Monster's official debut, and we are so very happy to share our song Batter Up with you guys.
เอา
So in the future, there'll be, you know, different sides of us that you'll get to see <laughs> very soon.
โอ้
So I hope that you guys will stay tuned, and thank you very much.
ว้ายสำเนียงเลิศ
앞 으로 많이 사랑해 주 시고 응원 많이 해주
สำเนียงแบบ
เลิศ
세요. Batter Up도 많이 들어주세요.
เก่งมากเลย
지금까지
BABYMONSTER였습니다.
น้องแพรพูดไทยหน่อย แพรพูดไทยหน่อย
แล้วแพรบอกพี่อยากได้ยินภาษาไทยเหรอคะ
เออ
มาคอนเสิร์ตหนูเซ
เออ
เมื่อไหร่
อื
<laughs> มาดูนี่กันดีกว่า
ม
Dance Performance Debut
Let's see Special
Batter Up
อืม
โอ้
โอ้เออเออ แตดโอ้
โอ้ เขาแบบมีถูพื้นถูรันเวย์เขานะ เฮ้ย
เออ
เอ้ย
อ่ะเออจะเซเออ I'm talking you
You want
มาซา
อ้าฮะ อุ้ยบี
โมจาเลสา
ที
โอ้
ยา โอ้
โอ้
ทำไมมันบูสวยขนาดนั้น มันต้องบูบูบูสวยขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ เขาเต้นต่อกันด้วยอ่ะ
เออ
เด้ better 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 เออ
เออ
สับ
เออ
ไปไปไป เออ
พื้นเงามาก
เออเออ
มาแล้ว
อุ้ยอย่างขาวใช่ไหม
<laughs> ฉันบอกแล้ว ที่บ้านแม่ป้อนกระดาษให้กิน
เพิ่มแสงอีกนิดมองไม่เห็นแล้วนะตัว
อุ้ยแต่ถ้าไอเดินสับๆเมื่อกี้ดีมากเลย
Remember me
อุ้ยเนี่ยซีนที่ไม่ได้ใช้มาใช้ในนี้
เออ เออ
พี่
เออ
เออ ว้าว
เออ อุ้ยขายาว
ขายาว
เบะเบะเบะเออ
ยาวมากสูงร้อยแปดสิบ โอ้โหตากล้องนี่หมุน แฮนด์เฮลมันมาก เออ เออ โอ
โอ้ตายตาย
้ ทีมไฟนี้ต้องปรบมือให้
ตาย
มันเปลี่ยนไฟแบบโหดมาก
เจอเฮ้เฮ้ จริงค่ะจริงค่ะจริงจริง
โอ้สวยมาก โอ้เห็นไหมทีมไฟแม่งเก่งสัส พอเปลี่ยนมาเป็นไฟแสงสีขาวน้องแม่งแบบออร่ากันชิบหายอะ
เออ
โอ้โหพื้นพื้นเงามาก
โอ้
โอ้ดูดิแม่งพื้นเงาขนาดปิดไฟได้ยังสะท้อนขึ้นโอ้
เออ
เชี่ยพื้นลัน
ถูกันเป็นพื้นนี่เลยพื้นวอลเล่อะ
เออ <laughs> อย่างนั้นเลยอะเชี่ยดีมาก
โอ้ขา
ดีมาก ขายาวสูงร้อยแปดสิบ
โรล่าขายาวกว่าหน้าคนใช่
<laughs>